มาแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะไปแล้ว ทุกคนดูค่ะนี่นะคะกระเป๋าของพวก อีปินนะคะ นี่เนาะ ทุกคนดูด้วยนะคะ เนาะนี่กระเป๋า กระเป๋าของแม่นาง นี่ค่ะน่าจะเป็นของพวกเพื่อนๆนางด้วยล่ะค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว
แปดคนครบแล้ว
อ้าวมีการถอยกลับมาด้วยค่ะงงมาก ยังไงคะเนี่ย ทุกคนดูค่ะ เออรบกวนนะคะเบอร์หน้าพี่พี่พนักงานโรงแรมด้วยนะคะเบอร์หน้าพี่พนักงานโรงแรมด้วยนะคะถ้าใครจะเอาไปลงต่อหรือแคปต่อนะคะป้ายทะเบียนเนาะฝากรบกวนด้วยนะคะ ไปสองแล้วนะคะเป็นหกแล้วค่ะเหลืออีกสองคนค่ะ มาแล้วค่ะมาอีกคนหนึ่งแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะพอดีราคาครบแล้วค่ะสองรอบ แปดคนครบแล้วนะคะเนาะรบกวนเบอร์หน้า
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะในการรวมตัวของกลุ่มแอล
ไม่ค่อยเลยมีไม่มีไม่มีไม่มีแล้วมันมันมันรวมตัวกัน
จี บี ทีคิว มันเป็นศักดิ์ศรีไหมพูดตรงมันรู้สึกมันเป็นไง
มันพูดพูดอย่างนั้นก็ได้พี่เพราะว่าเขาเอาไปเหยียดในกลุ่มของเขาได้รุนแรงมาก แล้วเราก็รู้สึกไม่ชอบอ่ะมันมันก็เหมือนเราเป็นคนไทยคนหนึ่งในฐานะความเป็นคนอ่ะเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วและยิ่งแบบเออเราเหยียด
อืม อืม
ในเรื่องของเพศด้วยอะไรเงี้ยมันมันก็เลยไม่ได้
เห็นว่าเขาตอนก่อเหตุเมื่อวานทำร้ายมีการไลฟ์สดให้พวก
ใช่ค่ะแล้วก็มีการตัดคลิปลงกลุ่มลงไปในกลุ่มโซเชียลของเขาด้วย
ในประเทศเขาดูด้วย
ซึ่งอันนี้ก็มีการแชร์แชร์ต่อกันมา
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นแบบคลิปเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเขาตัดมาแล้วก็เอาไปพูดคุยกันแบบสนุกปาก
ไอ้ นี่เป็นสาเหตุหลักที่โดนใจของหลายๆคนที่มันใช่ไหม
น่าจะพี่มันทัดนะฮะมันมันมันฟังแล้วมันรู้สึกฮึกเหิมอะนะอารมณ์เหมือนรักชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะรวมตัวกันแบบมาตบตีกันอย่างเงี้ย
แล้วคิดว่าอย่างนี้จะจบยังไงก็ให้กฎหมายดำเนินการไป
ก็เดี๋ยวให้ทางตำรวจดำเนินการนะคะพี่
โอเคได้ขอบคุณมากนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ